สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ที่เต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์วันนี้นะคะ มีรถเก๋งรุ่นหนึ่งที่อยากจะมานำเสนอค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษนะคะทุกคนกว่า 50,000 บาทด้วยนะคะ วันนี้ก็ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ อยากได้รถเก๋งที่ไซส์ใหญ่หน่อยนะคะคันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่า แล้วก็ได้ตัวท็อปของเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัว Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2017 นะคะ ทุกคน คันนี้นะคะได้เป็นตัว 1.6G ซึ่งเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ คันนี้ราคาหน้าป้ายปกติอยู่ที่ 457,000 ยังไม่รวมส่วนลดนะคะ แล้วก็ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 960,000 กว่าบาทนะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะ เดี๋ยวพามาดูบอดี้รอบนอกกันก่อนนะคะ บอดี้จากที่โบเห็นนะคะ ก็ให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 80-90% สำหรับบอดี้รอบนอกก็คือตัวรถเนี่ยนะคะ ไม่มีริ้วรอยแล้วก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะ ทุกคนไม่มีรอยขีดข่วนซื้อไปไม่ต้องเก็บงานอะไรและที่สำคัญคันนี้ ทุกคนได้ยางปี 2023 ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นยางของ Firestone นะ คราวนี้เดี๋ยวพามาดูด้านในกันก่อนนะคะ เหมือนที่ทุกคนเห็นในกล้องเลยนะ บอดี้รอบนอกนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะ ไม่มีรอยขีดข่วนคือซื้อไปไม่ได้เก็บงานอะไรเพิ่ม แต่ว่าเราจะมีการเก็บงานเพิ่มเติมให้อยู่แล้วก่อนลูกค้าออกไปนะคะ อันนี้เป็นรถสภาพซื้อเข้านะคะ ด้านในทั้งหมดเลย คันนี้จะได้เบาะสีครีมตัดกับสีดำที่สำคัญเลยทุกคนดูที่บริเวณหน้าจอค่ะ ปกติแล้วนะคะ ทั่วไปจะได้เป็นหน้ากากวิทยุเทปทั่วไป แต่อันนี้เราเปลี่ยนให้แล้วนะคะ เป็นจอ Android พร้อมกับกล้องหลังแบบนี้ค่ะ กับเลขไมล์ประมาณ 100,000 ต้นๆนะคะ ก็ทุกคนดูได้เลยค่ะ สภาพเบาะนะคะ บริเวณด้านหน้าไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขาดเช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้สภาพข้างในอยู่ที่ประมาณ 90% เลยเนาะคราวนี้มาดูที่บริเวณเบาะหลังค่ะ ก็กว้างขวางนั่งสบาย เรารู้อยู่แล้วว่า Altis เนี่ยเป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบาย แล้วก็ Toyota ก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับบ้านเรามานานมาก ถ้าพูดถึงรถเก๋ง Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์หลักๆเลยค่ะ อะไหล่ก็หาง่ายด้วยนะ มาดูกันที่ด้านหลังกันต่อจากคันนี้นะคะ ก็นี่มีมาพร้อมกับกล้องหลังแล้ว ถ้าคันอื่นคือจะไม่มีนะคะ คันนี้เราเปลี่ยนให้นะ นี่เป็นตัว Altis 1.6G นะคะ เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ 1,600 cc นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูสภาพด้านหลังกันต่อเนาะ ด้านหลังนี่เจอหน้ากากเดิมวิทยุเดิมอยู่เลยเห็นไหมคะ อันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่จริงๆนะ แต่ว่าเราไปอาจจะไม่ได้ให้หน้ากากเดิมไปให้นะคะ คือให้จอ Android ไปให้เลยนะ ก็แต่ถ้าใครบอกว่าน้องพี่ไม่ได้อยากได้จอ Android ก็แจ้งกันได้นะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ ข้างหลังก็จะได้สภาพแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นกำมะหยี่ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะคะ ทุกคน แบบนี้เลยนะคะ ก็ซื้อไปคือพร้อมใช้งานเลยนะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวโบให้ดูบริเวณด้านนี้เนาะ นะคะด้านนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สภาพภายในเหมือนที่ทุกคนเห็นกันอยู่แล้วเนาะ ก็จะได้สภาพประมาณ 80-90% เลยนะคะ ฟังก์ชันในรถมีอะไรให้บ้าง เดี๋ยวพามาดูเลยค่ะ ฟังก์ชันในรถคันนี้เลขไมล์ 104,055 กิโลเมตรนะคะ ทุกคนจะได้ระบบ Push Start นี่นะคะ แล้วก็คันนี้ได้ Airbag 7 ใบเพราะเป็นตัวท็อปของตัว 1.6G นะคะ กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าได้นะคะ เมื่อล็อกรถกระจกข้างจะล็อกนะคะ จะปิด เมื่อปลดล็อกกระจกข้างจะเปิดนะคะ มีบริเวณนะคะ ตรงนี้ก็จะมีควบคุมเครื่องเสียง ถึงแม้จะเปลี่ยนจอยน้อยให้นะ แต่ว่าก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Tiptronic นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ที่สามารถใช้งานในระบบ manual ได้ แอร์เป็นแอร์หมุนปกติเลยนะคะสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้นะคะ ก็ถัดมาค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบริเวณห้องเครื่องกันนะ ว่าห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็มีสภาพเดิมไหมมีน้ำมันเครื่องเยอะไหมอะไรไหมไปดูกันเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาเครื่องยนต์ของ Altis นะคะ 1.6G คันนี้ค่ะทุกคนอย่างที่เห็นเลยค่ะมอกเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ฝากระโปรงโตโยต้าก็ยังอยู่แบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนฝากระโปรงมาไม่ได้ชนหน้าหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้านี้เขาเรียกว่าคานหน้านะคะคานหน้าน็อตบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ เพราะฉะนั้นรถไม่มีชนถึงคานอย่างแน่นอนเลยเนาะเครื่องนะคะ ทุกคนก็ดูตามน็อตต่างๆได้ เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นแต้มสีโรงงานเนาะก็ดูหัวน็อตเป็นหลักเลยจำไว้นะคะ รถประกอบติดกันด้วยน็อตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีการแกะมันก็ต้องแกะด้วยน็อตนะคะทุกคนก็ดูน็อตแบบนี้ได้เลยเนาะก็ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยเอาละค่ะและคันนี้นะคะ ราคาหน้าป้ายที่เรารู้กันอยู่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 457,000 แต่ขอคนที่มาจากคลิปนี้นะคะโบให้โปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดไปเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทนะทุกคนให้จริงๆ อยู่ที่ 397,000 บาท และถ้าใครอยากเป็นเจ้าของอัลติสคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาหาโบตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ก็สวยมากนะคะ ปี 2017 เลขไมล์อยู่ประมาณ 104,000 ด้วย และลองให้จอ Android กับกล้องหลังด้วยนะคะ ในราคานี้เลยค่ะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ